ลักษณะนี้ครับแล้วก็ฉีกออกแบบนี้นะครับ เมื่อฉีกออกเสร็จแล้วนะครับก็ใช้ ไม้จิ้มฟันนะครับจิ้มตรงปลาย ดอกนะครับเพื่อเอาเกสรออกมาเกสรก็จะติดปลาย ไม้จิ้มฟันออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จิ้มเข้าไปตรงโคนนะครับ ตรงโคน ด้านล่างของก้านดอกนะครับ จิ้มลงไปแล้วก็ลูดขึ้นมา แบบนี้นะครับ ครับก็ขอสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านแล้วก็ ท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ฝากกดติดตามกดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับ วันนี้ นำความรู้ดีๆเกี่ยวกับการผสมเกสรต้นชวนชมนะครับ ผสมเพื่อทำฝักนะครับ ช่วงนี้เป็น ฤดูหนาวนะครับเป็นหน้าหนาวต้นชวนชมก็จะออกดอกเยอะนะครับ ออกดอกเยอะ อันนี้น่าจะเป็นชุดที่2แล้วนะครับชุดแรกผมทำฝักไปแล้วนะครับ ก็จะมีดอกชุดที่2ออกมาอันนี้คือฝักชุดแรกที่ผมทำไปแล้วนะครับ ที่ผมเขี่ยเกสรไปแล้วนะครับ ต้นนี้เป็นอราบิคั่มนะครับ ฝักดกมากนะครับจะให้ชมฝักนะครับ เป็นแบบนี้นะครับเป็นพวงเลยนะครับ อันนี้1 2 3 4 5 6 6คู่นะครับ ยอดเดียวนะครับ ยอดเดียว6คู่ ก็อาจจะไม่โฟกัสสักหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับฝักชุดแรก ทีนี้มันมี ดอกชุด2นะครับ ดอกชุด2ผมก็เลยว่าจะ ผสมเกสรให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับได้รู้วิธีการผสมเกสรดอกชวนชมนะครับเพื่อทำฝัก นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้เป็น ไทโซโคนะครับไทโซโค เป็น ชวนชมที่กิ่งออกเป็นสีดำนะครับกิ่งดำ ไทโซโคกิ่งดำนะครับ น่าจะเป็น มงกุฎทองกิ่งดำนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเป็น เจ้าพายดำนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ เขี่ยผสมเกสรนะครับเพื่อทำฝักนะครับจะได้ มีฝักเพื่อ เพาะดูลูกไม้ต่อไปนะครับ อันนี้คือต้นแม่พันธุ์นะครับ ทั้งหมดที่ ผมมีนะครับ จะมีบางส่วนที่ผม แต่งรากและแขวนไว้ยังไม่ปลูกนะครับ ต้นแม่พันธุ์ครับ เป็นกิ่งดำเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการผสม เกสรให้ดูนะครับ ต้นนี้เท่าที่ผมนับดูนะครับ ฝักที่ผมทำชุดแรก น่าจะประมาณ 40 คู่นะครับ ประมาณ 80 ฝัก ที่มันติดณขณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำชุดที่2ต่อนะครับ จะผสมเกสรให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ อุปกรณ์ มีแค่ นี้นะครับ คือไม้จิ้มฟัน นะครับ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับ มาดูวิธีการกันเลยครับ มาดูวิธีการนะครับในการผสมเกสรนะครับ ดอกชวนชมนะครับ จับดอกเวลาจับดอกจะจับ ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็ฉีก ดอกออกแบบนี้นะครับ เมื่อเราฉีกดอกออกเสร็จแล้ว เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ เขี่ยเอาเกสรตรง ที่อยู่ตรงปลายนะครับ ตรงปลายของช่อดอกนะครับ จะมีเกสรอยู่ จากนั้นเราก็แทงเข้าไปตรงโคนช่อดอกนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แทงเข้าไปก็เป็นการเสร็จพิธีนะครับ ดูอีกดอกครับ จับลักษณะนี้นะครับ จับช่อดอก แล้วก็ฉีกออกแบบนี้นะครับ ฉีกออกแบบนี้ จากนั้น ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ จิ้มตรงปลาย ช่อดอกแบบนี้นะครับ มันจะมีเกสรติดตรง ปลายไม้จิ้มฟันออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็แทงเข้าไปตรงโคนนะครับ โคนข้างล่างนะครับ ให้เกสรมันผสมตรง ก้านดอกข้างล่างนะครับ จากนั้นก็เสร็จนะครับ เราสามารถ ใช้ เกสรจากดอกหนึ่งนะครับ ไปผสมอีกดอกหนึ่งได้นะครับ ใช้วิธีการเดียวกันนี้นะครับ อย่างเช่น เราจะเอาเกสร ต้นอื่นมาผสมต้นนี้นะครับเราก็ไปเอาเกสรจากต้นอื่นมา จากนั้นก็ ทำลักษณะเดียวกันนะครับ เราก็มาเขี่ยใส่นะครับลักษณะนี้ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ มาดูวิธีการนะครับ เวลาจับนะครับ จับดอกคือจับลักษณะนี้ครับแล้วก็ฉีกออกแบบนี้นะครับ เมื่อฉีกออกเสร็จแล้วนะครับก็ใช้ ไม้จิ้มฟันนะครับจิ้มตรงปลาย ดอกนะครับเพื่อเอาเกสรออกมาเกสรก็จะติดปลายไม้จิ้มฟันออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จิ้มเข้าไปตรงโคนนะครับ ตรงโคน ด้านล่างของก้านดอกนะครับ จิ้มลงไปแล้วก็ลูดขึ้นมา แบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ดูว่า มันจะติดหรือมันไม่ติดนะครับ ถ้า ฝัก มันติดนะครับมันก็จะเป็น ลักษณะ แบบนี้นะครับมีฝักแบบนี้ อันนี้มี1 1 2 3 4แล้วก็5ข้างล่างนะครับ ช่อดอกเดียวแต่มีติด5ฝักนะครับที่ผมผสมเกสร ไป รอบแรกนะครับ จะประมาณนี้นะครับ นี่คือวิธีการผสมเกสร ดอกชวนชมนะครับเพื่อ นี่คือวิธีผสมเกสร ดอกชวนชมนะครับเพื่อทำฝักนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับที่บ้านนะครับถ้าต้องการที่จะขยายพันธุ์ ต้นชวนชมนะครับจะมีวิธีการคือขยายพันธุ์ หลายวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือ การผสมเกสรเพื่อทำฝักแบบนี้นะครับแล้วเอาไปเพาะ วิธีการที่สองก็คือการชำกิ่งนะครับการชำกิ่งผมมีคลิปในการชำกิ่งต้นชวนชมอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ ข้างล่างนะครับ คลิปนี้นะครับ งั้นใครที่ชอบเลี้ยงชวนชมนะครับก็สามารถ ผสมเกสรเพื่อ ขยายพันธุ์ หรือพัฒนาพันธุ์ต้นชวนชมได้แบบนี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ กดติดตามกดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้ช่อง พีเอ็ม เต็มจอของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวจะนำคลิปความรู้ดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกดติดตามข้างล่างด้วยนะครับปุ่มสีแดงข้างล่างครับสวัสดีครับ